ถึงแล้ว Space เดี๋ยวเราไปตะลุยอวกาศกันเลยดีกว่า ว้าว สุดยอด มาถึงแล้ว Space inspirium สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Story Dee Channel นะคะ วันนี้เราพาเด็กๆมาตะลุยอวกาศกันที่ Space inspirium นะคะ จะไปดูซิว่ากาแล็กซี่ข้างในจะเป็นยังไง เขาบอกว่าอันนี้ให้ชม ดูข้างในข้างหน้ายังสวยขนาดเนี้ย ข้างในจะขนาดไหน นี่ Space inspirium อยู่ที่ศรีราชานะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไปดูกันว่าเขาจะมีแบบเหมือนมาศึกษาดู
นี้สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ ลูกค้าจะสามารถทำกิจกรรมได้คนละ3ครั้งนะคะ วิธีเข้าไปแกะแค่ตรงนี้ค่ะ ใส่ข้อมือไว้แล้วนำ QR code สแกนหน้าเครื่องนำเข้าด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็เรามีปิดพักเครื่องเล่นบางเครื่องตั้งแต่ 11ครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่งนะคะ
ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปตะลุยอวกาศด้านในกันเลยดีกว่า นี่คือเครื่องสแกน ปั๊บ แม่ก็เข้าได้ นี่เข้ามาแล้ว โอ้ยดู ห้องดาว ว้าว โอ้ มา นี่ เก็บอุปกรณ์ทุกอย่าง ดูโดนไปไหน โดนมาดูพ่อเร็ว มาดูพ่อแล้วพ่อล็อกแล้วนี่เห็นไหม โดนอย่าเข้าไปใกล้เด้อ เว้ย ว้าว อยู่ในอวกาศมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โดน หมุนติ้วติ้วติ้ว นี่ อยู่ในอวกาศมันเป็นแบบนี้นี่เอง
จะมึนหัวแล้ว
นี่ไง ชุดนักบิน เอ้ยไม่ใช่ชุดนักอวกาศ เขาบอกว่าใช่จะนั่งอยู่บนนี้แหละ แล้วก็จะลอยล่องลอยลอยล่องแบบนี้เลย ว้าว มีวิทยุสื่อสารหลอดไฟชุดอุปกรณ์ระบบเตือนภัยชุดพัดลม อันนี้คือของจริงนะเนี่ย นาซา นี่ชุดสีดำ ชุดของจริง โอ้ บรรยากาศด้านในความรู้เพียบ
เอาเลเซอร์ชี้ไปที่คำว่า play กดยิงหนึ่งที
ยินดีต้อนรับสู่ยานสำรวจอวกาศ ยานลำนี้ทำหน้าที่เฝ้าระวังภัยพิบัติทางอวกาศที่อาจจะเกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อโลก ควบคุมอุกกาบาตจำนวนมากกำลังพุ่งมาที่ยานด้วยความเร็วสูง อุกกาบาตจะหมดลงจากภายในอีก1 นาที เรามาช่วยปกป้องยานลำนี้ก่อนที่จะมีอุกกาบาตพุ่งชนกันค่ะ ทำลายอุกกาบาตภายใน1 นาทีเพื่อปกป้องยาน อึ๊บ โอ้ อ๋อ คือของจริงเหรอ
จำลองแบบ ของจริง
อันนี้ก็คือส้วม
นอนอยู่นะมันก็จะนอน เข้านอนเลย
ก็ประตูไงลูก ร้อยวันนี้เที่ยวสนุกไหมคะตะลุยอวกาศ
สนุก มากโอ้ย
แต่วันนี้เราก็ขอตัวกลับกันไปก่อนนะคะ
แต่ว่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
บ๊ายบายหิวข้าว
บ๊ายบาย